สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ ทางร้าน M4 BB กันลำปาง ผมผู้รีวิวช่างยนต์นะครับ ก็จะมาทำรีวิว พูดถึงเรื่องของกระสุนนะครับ ปืนแบลงค์กันกับกระสุนปืนจริงนะครับ เรามาทำรีวิวเปรียบเทียบให้ชมนะครับ ถือว่าอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ กำลังมองว่าอยากได้ปืนแบลงค์กันไปสะสมหรือว่าอยากได้ปืนแบลงค์กันไปใช้งานนะฮะในการแสดงหนังถ่ายละครหรือว่าถ่ายทำภาพยนตร์นะครับปืนแบลงค์กันอย่างที่บอกกันเกือบทุกๆคลิปวิดีโอเลยว่าปืนแบลงค์กันเนี่ยคือปืนที่จำลองออกมานะครับในรูปแบบคล้ายกับปืนจริงทุกอย่าง แต่เป็นปืนที่ไม่มีหัวกระสุนนะครับที่เพื่อนๆเห็นวางเรียงรายกันอยู่ตรงหน้านี้ เป็นปืนแบลงค์กันในโซนด้านบนนี้นะครับ อย่างนี้ผมมาวางตรงเนี้ย9กระบอก แต่ตรงที่เพื่อนๆเห็น3กระบอกตัวนี้ก็คือปืนจริง ๆนะครับปืนจริงๆนี้วันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆจากทางชมรม ยิงปืนจังหวัดลำปางนะครับ ที่ ให้ยืมมาถ่ายทำรีวิวนะครับ พอดีผม พี่ๆเขาเอามาให้ล้างนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเนื่องจากวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ไปแข่งกันที่จังหวัดเชียงใหม่มานะครับ ปืนพวกนี้ก็ช่างยนต์ก็ได้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอยืมเอามาทำรีวิว เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ชมว่าโอเค ลูกกระสุนแบลงค์กันขนาด 9 มม PAK ที่เขาเรียกกันเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงสำหรับลูกแบลงค์กันกับลูกปืนจริง ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ โอเคมาทางนี้ก่อนนะฮะ ปืนที่เราจะเอามา วันนี้นะครับ ที่เราจะมา ทำการทดสอบให้ชมเนี่ย จะมีวันนี้เป็นปืนจริงเนี่ยเป็น Glock 26 นะครับ แล้วก็ CZ Shadow 2 นะครับ แล้วก็ Glock 17 นะครับ อันนี้เป็นปืนที่เขาใช้งานในการแข่งขันนะครับ ลูกกระสุนที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้ก็คือนี่คือลูกแบลงค์กัน ผมจะพูดในเกือบทุกๆรีวิวเลยว่าลูกแบลงค์กันเนี่ยเป็นลูกที่ไม่มีหัวกระสุนนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ ลูกแบลงค์กันก็คือลูกนี้นะครับ ขนาด 9 มม PAK ส่วนด้านขวานี้เป็นลูกกระสุนจากยี่ห้อ Bullet Master นะครับ ลูกกระสุนที่ประเทศไทยเราผลิตเองนะครับ ใช้ในการแข่งขัน แต่ตัวนี้เป็นลูกกระสุนหัวทองเหลืองหรือลูกจริงๆนะครับ มันจะมีลูกหัวซ้อมกับลูกหัวจริง ลูกหัวจริงก็เป็นทองเหลือง ลูกหัวซ้อมก็จะเป็นลูกตะกั่วหรือว่าเคลือบนะครับ เคลือบหัวมา อันนี้ สังเกตดูดีๆลูกกระสุนถ้ามองด้วยตาเปล่าผิวเผินเนี่ย ลูกกระสุนจะมีขนาดเท่ากันนะครับ แต่ลูกแบลงค์กันดูดีๆนะครับ ปลอกกระสุนเขาทำมาจะยาวกว่า เห็นไหมครับ ตรงคอขวดมันนะครับ ตรงนี้นะฮะ สังเกตเพื่อนๆสังเกตดูดีๆ ลูกของแบลงค์กันเนี่ย ตรงหัวคอตรงนี้นะครับ จะสูงกว่าฐานของลูกปืนจริงนะครับ ดังนั้น ข้อแตกต่างตรงนี้เห็นได้ชัดเลยว่าไม่เหมือนนะครับ แล้วลูกปืนจริงเนี่ย หัวจะสูงขึ้นนะครับ หัวทองเหลืองเนี่ย หัวทองเหลืองหรือหัวทองแดงเนี่ยนะฮะจะสูงกว่าลูกแบลงค์กันแน่นอนแหละ มันใช้กันไม่ได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งโดยหลักการแล้วนะครับ ผมให้ดูขนาดปลอกนะครับ เราใช้เป็นเวอร์เนียดิจิตอลนะครับ จับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ปริมาตรของเขาคือ 9 มิลนะครับ 9.5 นะฮะ 9.5 มิลนะฮะ mm เนาะ เดี๋ยวรอดูลูก blank gun นะครับ เป็นไงครับ 9.1 ปลอกกระสุนต่างละนะฮะ ดูด้วยตาเปล่าเหมือนที่ผมบอกว่ามันต่าง แต่ว่าถ้าลองเอาเวอร์เนียจับมันต่างกันเยอะมากเลยครับ หายไป 0.4 มิล อ่ะ ดูความยาวนะครับ ความยาวของ ลูก9 28.4 หรือ .5 นะครับ ประมาณนี้นะความยาว 28 มิลนะ 2 เซน กับอีก 8 มิล นี่ครับ เป็นไงครับ 21 กับ 28 ต่างกันไหมต่างกันเยอะเลยนะฮะ แต่เอาง่ายๆล่ะปลอกมันต่างกันละนะครับ โอเค ความยาวนะ แล้วลองดูนะว่ามันต่างกันตรงที่ลูก blank gun นะครับ เราลองกับปืนตัวนี้เลยนะฮะ ลองดูนะ นี่คือ แมกกาซีนของปืนจริง เราดูนะครับ ถ้าเราใส่เกิดอะไรขึ้น มันมีความพอดีนะครับของ แมกกาซีนและลูกปืนนะฮะเขาผลิตออกมาสำหรับการแข่งขันหรือการกีฬานะฮะ ปืนตัวนี้ เดี๋ยวลองดูลูก blank gun นะครับ เป็นไงครับ สั้นกว่า ลูก blank gun ใส่แม็กปืนจริงได้นะ สรุปนะ เดี๋ยวผมเอา CZ รุ่นที่เป็น blank gun ที่เขาผลิตออกมานะครับ นี้ CZ 75 สิ่งที่ต่างนะครับ มันจะคล้ายๆกันแม็กเห็นไหมฮะ แต่ว่าความยาวของแม็กเนี่ยมันต่างกัน นะฮะ แล้วก็ลูกปืนจริงใส่กับ แมกกาซีนได้ไหม ได้ แต่เห็นไหมฮะ ยาวกว่า ลูกกระสุนของ ปืนจริงยาวกว่าแล้ว เป็นไงฮะ ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า ใส่ไม่ได้นะ ประเด็นนี้คือตัดไปลูกปืนจริงใส่ลูก blank gun ไม่ได้ ใส่แมกกาซีนใส่ปืน blank gun ไม่ได้นะครับ แต่ ลูก blank gun ใส่แม็กปืนจริงได้ ใส่เข้าไปในปืนจริงได้ นะครับ ลองดูนะฮะ ผมขึ้นคันล้างนะ เป็นไงครับ สังเกตดูดีๆ ผมหันปืนเข้าหาตัวเอง แต่ว่ามือไม่ได้อยู่ในกรงไกนะครับ แต่อยากทำให้เพื่อนๆได้เห็นในคลิปวิดีโอว่ามัน เกิดอะไรขึ้นครับ อาการนี้คือ ลูกกระสุน เข้าไปในรังเพลิงของปืนจริง ไม่เต็มสเกลนะครับ ก็คือติด ตรง ตัวแรมกระสุน แล้วก็ ขาเกี่ยวปลอกนะครับ ดันตัวก้นกระสุนไว้ ไม่เกี่ยวกัน คำตอบคือลูกของ blank gun ใส่ปืนจริง ไม่ได้นะครับ แล้ว ขออนุญาตนะครับทำการลั่นไกไม่ได้ด้วย เพราะระบบมัน ล็อกตัวเองไว้ ไม่สามารถทำการยิงได้นะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นคันลังนะ โอเค ขอล้างปลอกดึงปลอกได้ครับ ไม่ได้นะ สรุปเลยคือลูกแบงกันใส่กับปืนจริงได้แต่ขึ้นคันลังแล้วลูกกระสุนติดในแรมกระสุน ทำการยิงไม่ได้นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ ชมรีวิวนี้แล้วถามว่าลูกแบงกันไปใส่กับปืนจริงแล้วยิงได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ แล้ว คำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ถามมาว่า ลูกของปืนจริงใส่ปืนแบงกันแล้วยิงได้ไหม คำตอบคือไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค เดี๋ยวลองให้ดูอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ได้นะครับนี่นะฮะ อันนี้คือลูกปืนของแม็กของ CZ แบงกันนะครับอันนี้เป็นปืนก๊อก ก๊อก26นะครับของจริงนะ เป็นไงครับ ใส่ได้นะ อาการเดียวกันครับ สไลด์กลับไม่สุดนะเห็นไหมฮะ สไลด์กลับไม่สุด ระบบทำงานไม่เต็มร้อยนะครับเหนี่ยวไกลได้ไหม เหนี่ยวได้แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ ติดเหมือนกันเลยนะครับ ลูกกระสุนแบงกันเข้าไม่สุดใน แรมกระสุนนะครับดังนั้น ใช้งานไม่ได้นะจบนะประเด็นนี้ ระบบล็อกให้ด้วย ระบบล็อกให้ด้วยนะครับ โอเค เนี่ยมันจะเป็นอาการอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ไขเอาออกเพราะผมเคยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาออกเอง โอเคอีกคำตอบหนึ่งถ้าเป็น อีกคำถามหนึ่งตอบอีกคำถามหนึ่งถ้าเป็นปืนขนาดก็17ที่มีลำกล้อง ก็17นี่เป็นปืนที่บีบีกันขายดีมากนะครับ แบงกันก็เช่นเดียวกัน แมกกาซีนใส่ได้เห็นไหมครับ ใส่ลูกได้ เห็นไหมครับ อาการเดียวเลยเพื่อนๆนะครับ สรุปเลยนะฮะ ไม่ได้สักกระบอก ครับ ชาโดก็ไม่ได้ก็16ก็26ก็17ก็ไม่ได้นะครับดังนั้นปืนจริงเขาออกแบบมาให้ใช้ในการกีฬาก็ ใช้ลูกของจริงเท่านั้นนะครับ ลูกแบงกันตรงนี้ใส่ปืน ไม่ได้สักตัวเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกอย่างหนึ่งผมลืมไป นี่นะครับ มีคนถามว่าถ้าเกิดเอาไปหยอดล่ะ โอเคผมหยอดเข้าไปในตัวลำกล้องนะ แล้วเดี๋ยวผมปล่อยสไลด์ เห็นไหมครับก็ติดอยู่ดีครับ ไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ คือ เขาผลิตออกมาเพื่อนะครับ blank gun นะเพื่อใช้ในการ แสดงหนังถ่ายละครถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ เหมือนวัตถุประสงค์ที่เรากล่าวไว้ทุกๆคลิปเลยว่า เขาเป็นปืนแสดงหนังนะครับ เขาไม่สามารถ blank gun นะเขาไม่สามารถใส่ลูกปืนจริงได้นะครับ แล้ว ปืนจริงก็ไม่สามารถใส่ลูก blank gun ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าขนาดหัวกระสุนขนาดของ ความโตของปลอกกระสุนก็ไม่เท่าแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่เรามาทำ รีวิว อธิบายในเรื่องของกระสุน blank gun โดยหลักๆแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมให้เข้าใจกันนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจปืน blank gun ก็ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะมีการสะสมหรือมีการซื้อไปใช้งานนะครับ มันจะมีคำถามอีกหลายๆคำถามเกี่ยวกับ blank gun ที่ถามมาว่านะครับว่า พกพา ได้ไหม ปืนจริงก็พกไม่ได้ถูกต้องไหมครับ ปืนจริงที่เขาให้เล่นที่ในสนามหรือว่าเล่นเป็นการกีฬาเท่านั้น ส่วน blank gun ก็เช่นเดียวกันพกพาไม่ได้นะครับ blank gun นี่เป็นปืนสะสมนะครับซะส่วนใหญ่นะฮะตอนนี้ณเวลานี้ ในเมืองไทยเราถือว่า blank gun เนี่ยเป็นสิ่งเทียมอาวุธที่ไม่สามารถทำร้ายใครนะครับ เพราะว่าปลอกกระสุนเขาอย่างที่บอกครับ หัวกระสุนเขาไม่มี นะครับ มีแต่ปลอกจุกสีเขียวนี้เพื่อป้องกันดินขับหลุดออกมาป้องกันความชื้นเข้าไป เวลายิงก็มีแต่แสงและเสียงนะครับ มีเสียงออกนะฮะมีแสงไฟออก flash blank นะฮะออกทางปากกระบอกนะครับ ในลำกล้องของปืน blank gun ก็ มีเหล็กถักอยู่เพื่อป้องกัน จุกสีเขียวนี้หลุดออกมาจากทางปากกระบอกลำกล้องคล้ายๆตะข่ายอยู่ข้างในนะครับ เพื่อป้องกันตัวจุก กันธาตุนะฮะกันตัวจุกตัวนี้หลุดออกมาข้างหน้านะครับ แต่สิ่งที่จะเล็ดลอดออกจากทางลำกล้องได้นะครับ ก็จะมีแต่แสงไฟประกายไฟออกเท่านั้นนะครับ ดังนั้นปืน blank gun เนี่ย ไม่ทำร้ายใครนะครับ ไม่สามารถโทษทีนะฮะไม่สามารถฆ่าใครได้ ไม่สามารถทำให้ใครบาดเจ็บได้นะครับ ดังนั้นปืน blank gun จึงถือว่า เป็นเพียงสิ่งเทียมอาวุธนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เรื่องการพกพาเมื่อกี้พูดค้างไว้ ก็ไม่สามารถพกพาได้เช่นเดียวกันนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดที่จะพกพาไว้ในตัวเอง หรือว่าไว้ในรถยนต์นะครับ เวลาไปไหนมาไหนนะครับ ก็ทำเหมือนกับปืนจริงแบบนี้นะครับ ทำเหมือนกับปืนจริงเพราะ blank gun เวลาซื้อเขาก็มีกล่องให้นะ แยก ลูกกระสุนออกนะครับ เช็คเคลียร์ปืนนะครับ safe นะถ้ามี safe ก็ safe ไว้นะเวลาพกพาไปไหนมาไหน blank gun หรือว่าปืนจริงก็ ต้องแยกออกจาก แบบนี้นะครับเขาก็จะให้แยกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะเดินทางอย่างผมไปแข่งกีฬาที่เชียงใหม่มาเนี่ยกีฬายิงปืนนะครับยิงเพจเนาะ IPDA IPSC เวลาผมไปไหนมาไหน ถ้า เป็นการเดินทางไปแข่งขันเนี่ย เราก็จะต้องแยกแบบนี้นะครับ ใส่กล่อง มีเอกสาร ราชการหรือทะเบียนปืนก็เอาเสียบไว้ในกล่องไปด้วยนะครับเขาเรียกว่าใบป.4 นะเอาไปด้วย ใบป.3 ใบป.4 เอาไปด้วยนะครับ แล้วก็ ตัว บางคนเขาเดินทางเขาก็แยกสไลด์ออกเลยครับ บางท่านนะเขา safe นะครับ คือแยกออกจากกันให้หมด แล้วอยู่ในตำแหน่งที่เอาใส่กระเป๋าอีกทีนึงใส่กล่องอีกทีนึงหรือว่าอาจจะมีการล็อกกล่องนะครับ ก็จะมีตำแหน่งให้ล็อกกล่องอีกทีนึงเพื่อให้มันอยู่ในสถานะไม่พร้อมใช้งาน นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนได้นะครับ บางทีเจ้าที่เราเจอด่าน เราเจอเจ้าหน้าที่เราก็เขาขอตรวจแล้วก็แสดงเจตจำนงที่ดีนะครับ ถ้าใครไปแข่งงานใหญ่ ๆ ก็ บางงานนะครับ ที่หน่วยงานราชการจัดเราก็สามารถขอปริ้นใบเอกสารที่เรา เป็นนักกีฬาหรือผู้สมัครนะครับ การเข้าแข่งขันกีฬาเนี้ยเอาใส่ในกล่องไปด้วย อย่างเงี้ยจะถือว่า safe มากๆนะครับ save ตัวเองมากๆเผื่อบางทีเจอด่านเจออะไรเราก็สามารถแสดงเจตจำนงให้เจ้าหน้าที่เขาได้เห็นว่าเราบริสุทธิ์ใจในการนำพานะครับอาวุธปืนหรือว่าปืนพวกนี้ไปแข่งขัน อันนี้พูดถึงปืนจริงนะไปแข่งขันกีฬานะครับ แต่ blank gun นะครับ หากมีความจำเป็นเช่นต้องการย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายหอพักอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าย้ายสถานที่พักอาศัย เราก็สามารถนะครับแยก ใส่กล่องแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เอาพาไปด้วยนะครับ ถือว่า ไม่ให้อยู่ในสถานะพร้อมใช้งาน ผมไม่ได้ชี้นำให้เอาไปพกนะครับ แต่ว่าผมกำลังพูดถึงคำถามที่ถามมาเยอะว่าถ้าเราต้องการเอา blank gun ไปด้วยเนี่ยบางทีผมต้องการย้ายบ้านข้ามจังหวัดนะครับ ไปด้วย อย่างเงี้ยเอาไปได้ด้วยได้ไหมได้นะครับ แต่ต้องแยกแบบนี้เหมือนปืนจริงเลยทำเหมือนกันนะครับ มีกล่องก็แยกออกจากกัน นะครับ แล้วก็แสดงเจตจำนงที่ดีให้ลูกกระสุนกับ เครื่องกระสุนนะฮะหรือว่าลูกกระสุนเนี่ยกับปืนเนี่ยแยกออกจากกันนะครับใส่ท้ายรถไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ผิดนะเจ้าหน้าที่เขา อาจจะขอดูเจตนาที่ดีของเรานะบางที บางคนที่มีปัญหากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ผมพูดได้เลยว่าส่วนใหญ่จะออกแนวลูกกวนๆนะครับ อาจจะออกแนวลูกแบบไปกวนเจ้าที่เขาเหมือนรู้มากเงี้ยเขาก็ เล่นใหญ่เลยนะถ้าเป็นอย่างนั้น ถือว่าผิดนะครับ ถือว่าผิดเจตนา บางทีเจ้าที่เขาดูไม่ออกหรอกว่าเป็นปืนจริงหรือ blank gun เขาอาจจะขอยึดไว้ตรวจสอบส่งกองพิสูจน์หลักฐานก่อนอย่างเงี้ยนะพี่ที่เหตุ ที่เคยเจอมานะครับที่มีลูกค้ามาแจ้งให้ฟังว่าบางทีเขาโดนด่านโดนอะไรเงี้ยก็จะโดนยึดไปตรวจสอบนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนจริง ถ้าคุณพกพาไปไหนมาไหนด้วยแบบอยู่ในสถานะพร้อมใช้งานใส่แมกกาซีนใส่ลูกใส่ ปืนแบบอยู่ในตำแหน่งแบบพร้อมยิงเสียบอยู่ในเอวอย่างนี้นี่คือผิดกฎหมายนะครับนะผิดกฎหมายอย่างนั้นนี่คือถ้าโดนมานี่หนักเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งฝากไว้ด้วยปืน blank gun นะครับ ถ้าใครที่ คิดว่าจะเอาไปดัดแปลงผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณโดนโทษ เกี่ยวกับ อาวุธปืนดัดแปลงแล้วบอกเลยว่าโทษนี่หนักมากนะครับ ปรับหนักนะจำคุกหนักแล้ว ติดคุกจริงๆนะครับในยุคนี้นะ ปืนเขามีไว้ให้เล่นเป็นการกีฬาอย่างเช่นปืนจริงตรงนี้นะครับ ส่วนแบงก์การนี้บอกเลยว่าเป็นปืนสะสม หรือใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์หรือแสดงละครเท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชมรีวิวนี้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ คนที่กำลังมองหาว่าจะเอาแบงก์กันไปสะสมก็ซื้อได้ครับ แต่ต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้ สำหรับทะเบียนบ้านประชาชนในการ ออเดอร์หรือว่าสั่งซื้อสินค้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามมากกว่านี้ หรือผมอาจจะพูดอะไรผิดไปในคลิปวิดีโอนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็มือใหม่ หัดเล่นปืนจริงนะครับ แล้วก็ ตัว ข้อมูลตรงนี้นะครับ เพิ่มเติม คอมเมนต์อะไรมากมากไปกว่านี้ หรือว่า อยากพูดคุยกับเรา ก็ให้เพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ จะมีลิงก์ Line QR code ปรากฏขึ้น ก็ทักข้อความทางเพจ Facebook หรือว่าทาง LINE เข้ามาคุยกับเราได้นะครับ เข้ามาแนะนำติชมได้ แต่ในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้บางทีผมอาจจะไม่ได้มีเวลามานั่งดูนั่งตอบคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากคุยกับเราทักข้อความทางเพจหรือทางไลน์เข้ามานะครับ เพจไลน์ก็ชื่อร้าน M4 BB Gun ลำปาง ส่วนไลน์ก็ @M4 BB Gun Shop นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ